สวัสดีนักเรียนป .4 ทุกคนนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ครูจะมาสอนใช้เครื่องคิดเลขเบื้องต้นนะครับมาลองดูว่าเบื้องต้นยังไงนะครับ ถ้าเลขง่ายๆครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะจิ้มเครื่องคิดเลขกันเป็นนะครับ แต่เดี๋ยวมันจะมีบางกรณีนะครับ ที่ครูจะสอนเพิ่มเติมนะครับมาลองดูครับ ตัวอย่างแรกเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ มาจิ้มพร้อมกันลูกมาครับ อันที่หนึ่งนะครับ 100,000 ใช่ไหม 48,653 บวกกับก็กดเครื่องหมายบวกใช่ไหม 95,824 ผลลัพธ์เท่าไหร่กดเท่ากับได้ไหม แล้วก็เติมคำตอบใช่ไหมครับ อันนี้ง่ายๆ ง่ายๆนะครับ ก็เท่ากับ 244,477 ใช่ไหม อันนี้แบบง่ายๆใช่ไหมครับ ต่อไปครับข้อที่2กดยังไงข้อที่2กดตัว C ใช่ไหมครับ บางคนงงไอ้ C กับ CE คืออะไรเดี๋ยวครูบอกให้นะครับ C กับ CE C ย่อมาจากคำว่า clear ลูก clear แปลว่า ล้างทั้งหมด ลบออกทั้งหมดใช่ไหมครับไอ้ CE ไอ้ C แรกก็ clear นี่แหละครับ แต่ E คือ N ลูก คือลบตัว ท้ายสุดนะครับ เช่นเราพิมพ์ตัวท้ายสุดผิด เราพิมพ์ตัวสุดท้ายผิดก็ลบเฉพาะตัวสุดท้ายนะครับ ความต่างกันเนาะนะครับ ดังนั้นครูกด C นะดูนะครับ กด C คือเคลียร์ทั้งหมด ให้กลายเป็นศูนย์ทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูโจทย์ข้อที่ 2 กันโอเคนะครับ เอามากดพร้อมกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีเครื่องคิดเลขก็เอามากดพร้อมกันนะครับ 3,295,461 แล้วก็กดลบใช่ไหม 257,471 ก็กดเท่ากับได้ไหมครับ ก็เติมคำตอบเนาะง่ายๆนะครับ นี่ตรงตัวนะครับ 3,379,000 3,037,990 นะครับ โทษที ต่อไปข้อที่3ครับ ก็เป็นการอะไร การคูณนะครับ ก่อนที่จะขึ้นข้อถัดไปกดตัวอะไรก่อน กดตัว C ก่อนใช่ไหมเคลียร์ทั้งหมดกด C เคลียร์ให้กลายเป็น0โอเคนะครับเอามากดพร้อมกัน 476 แล้วกดเครื่องหมายคูณ 258 กดเท่ากับก็เขียนเท่ากับครับ เท่ากับเท่าไหร่ 122,808 ได้ไหม ข้อสุดท้ายแบบง่ายๆครับคือการอะไรการหารใช่ไหมครับการหาร ก็เหมือนเดิมวิธีการกด C ก่อนเคลียร์ก่อนใช่ไหมครับเคลียร์ทั้งหมดก่อนแล้วก็กดลูก 3,861 แล้วก็กดเครื่องหมายหารนะครับหาร27กดเท่ากับ ได้143อันนี้ง่ายไหมง่ายครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนกดได้นะครับแต่ปัญหา ถ้ามีวงเล็บคิดยังไงนะครับถ้ามีวงเล็บ คิดยังไงก็ให้กดในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับถ้ามีวงเล็บให้กดในวงเล็บก่อนอ้าวมาลองกดยังไงครับ มากดพร้อมกันนะครับกด C นะครับให้กลายเป็น0เนาะพอเป็น0แล้วมาดูนะครับ ในวงเล็บของเรานะครับ ก็คือตัวนี้ใช่ไหมกดตัวนี้ก่อนนะครับ492คูณ268เท่ากับใช่ไหมครับถ้านักเรียนไม่มีเทคนิคนะครับเดี๋ยวครูจะสอนเทคนิคให้นะครับก็คูณได้เท่าไหร่ก็จดไว้ก่อนใช่ไหมอาจจะจดในเศษกระดาษก็ได้นะครับ จดบนโจทย์ก็ได้131,856ใช่ไหมแล้วทำไงต่อพอจดเรียบร้อยก็เอาคำตอบที่ได้ไปบวกต่อใช่ไหมครับบวกกับตัวหลังใช่ไหมลูกบวกตัวหลังก็ 200,000ใช่ไหมครับ 74,932 แล้วก็กดเท่ากับใช่ไหมก็ได้ผลลัพธ์สุดท้ายออกมาใช่ไหมครับก็ตอบ 406,788 แบบเนี้ย หรือ ถ้าเป็นข้อนี้ ก็ใช้วิธีไหนเหมือนเดิมใช่ไหมครับคิดในวงเล็บก่อนนะครับที่ครูขีดเส้นใต้ก่อนกด C เพื่อเคลียร์ทั้งหมดนะครับ ก็จิ้ม 4,562,563 ลบ 825,473 เท่ากับจด บนโจทย์ก่อนก็ได้จดในเศษกระดาษก่อนก็ได้ทดเอาไว้นะครับ 3,737,090 ใช่ไหมครับแล้วก็ทำไงต่อ เอาเลขที่ได้ไปหารต่อเอาหาร 53,387 กดเท่ากับก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 70 แบบนี้ได้ไหม หรือข้อที่ 3 ต้องคิดตรงไหนก่อนคิดในวงเล็บก่อนนะครับดังนั้นกด C เคลียร์ทั้งหมด แล้วก็จิ้มในวงเล็บครับ 273,696 ใช่ไหมลบกับ 159,836 กดเท่ากับแล้วจดเอาไว้ครับในวงเล็บได้ 13,860 ใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปเราจิ้มลบเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ เราต้องจิ้มตัวตั้งก่อนใช่ไหมครับ ต้องจิ้มตัวนี้ใหม่ใช่ไหมเคลียร์ทั้งหมดแล้วจิ้มตัวหน้าก่อนนะครับ 386,000 นะครับ359 ลบกับที่เราคิดแล้วเนี่ยที่เราคิดตรงนี้เนี่ยที่เราคิดตรงนี้นะครับ ก็ 100,000 ใช่ไหม 113,860 นะครับ กดเท่ากับ ก็ได้ผลลัพธ์มาใช่ไหม 272,499 คิดวิธีนี้ก็ได้นะครับ แต่จะช้านิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเลขเยอะๆมากๆนะครับ วงเล็บหลายๆวงเล็บเนี่ย นักเรียนใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ แต่มันจะช้าเดี๋ยวครูจะสอนเทคนิคให้นะครับ เทคนิคพวกนักบัญชีนักธนาคารเขาใช้กันเอามาสอนเทคนิคนะครับ การใช้เครื่องคิดเลขพื้นฐานนะครับ ก่อนจะใช้เทคนิคได้นะครับ นักเรียนต้องมารู้จัก นะครับ ปุ่มก่อน เคยสังเกตไหมลูกเคยสงสัยไหมครับ เครื่องคิดเลขเราต่อให้เป็นเครื่องคิดเลขจิ้มง่ายๆที่บ้านเราอะครับ เครื่องคิดเลขอันใหญ่ๆที่จิ้มง่ายๆเนี่ย มันจะมีไอ้ปุ่ม M บวก M ลบ MR MC เนี่ย เราจะใช้ปุ่มนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะใช้ให้เป็นประโยชน์ยังไงนะครับ บอกคร่าวๆก่อนคำว่า M ย่อมาจากคำว่า memory นะครับ memory ก็คือความจำของเครื่องนะครับ ความจำของเครื่องเดี๋ยว มาดูนะครับว่าจะใช้ยังไงนะครับ ก่อนจะไปใช้ได้นักเรียนต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องที่1ครับ เรื่องแรกคือจำนวนเต็ม จำนวนที่เราเรียนนะครับ เราเรียนในประถม เราเรียนในมัธยมต้นเนี่ยครับจำนวนจะมีอยู่3แบบ แบบที่1คือจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มศูนย์จำนวนเต็มบวก เอาง่ายๆก่อนจำนวนเต็มศูนย์คือเลขศูนย์นะลูกเลขเดียว จำนวนเต็มบวกก็คือเลขที่เรานับมาลูกเลขที่เราเรียนอยู่ทุกวันนี้ เช่น1 2 3 8 10 1 ล้าน5 แสน 90 ล้านแบบเนี้ย นั่นคือจำนวนเต็มบวก คือจำนวนที่ไม่มีเครื่องหมายอยู่ข้างหน้าครับ เนี่ย เช่น1แบบนี้มีเครื่องหมายข้างหน้าไหมไม่2มีไหมไม่10มีไหมไม่มี500มีไหมไม่มีไอ้พวกนี้เราเรียกว่าจำนวนเต็มบวก จริงๆแล้วจำนวนเต็มบวกจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้านะครับ จริงๆนะมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้า แต่เราจะไม่ใส่นะครับเขาจะไม่นิยมใส่ แต่ให้รู้กันนะ ว่ามันมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้านะครับ กับอีกอันหนึ่งคือจำนวนเต็มลบ เช่น -1 -2 -10 -500 แบบเนี้ย ดังนั้นจำนวนเต็มลบจะมีลบอยู่ข้างหน้าเสมอ แยกออกนะ เอาให้แยกให้เป็นก่อนจำนวนมี3ประเภทนะครับจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มศูนย์จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวก เราจะไม่เขียนเครื่องหมายบวก แต่ให้รู้ว่ามันมีนะ จริงๆมันมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้านะครับ ได้นะครับ อ้าวถ้าเกิดแยกประเภทจำนวนเป็น ต่อไปมาดูความหมายปุ่มนะครับ ความหมายปุ่มครับ m บวกหมายความว่าอะไร m บวกหมายถึงจำนวนเต็มบวกครับ ได้ไหม m บวก ชื่อก็บอกอยู่ว่าบวกอ่ะ ต่อไป m ลบ m ลบคืออะไร m ลบก็คือจำนวนเต็มลบครับ mr mr คือหาผลลัพธ์ครับ หาผลลัพธ์นะครับหาผลลัพธ์ไม่ใช่หารเนาะเขียนผิดลูกหาผลลัพธ์ นะครับ mr คือเรากดเพื่อหาผลลัพธ์นะครับ สุดท้าย mc mc c ย่อมาจากคำว่า clear ลูก clear ก็คือลบนะครับลบทั้งหมดเลยนะครับ clear ให้กลายเป็น0นะครับ ได้นะย้ำอีกหนึ่งรอบครับ m บวกคือจำนวนเต็มบวก m ลบคือจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบคือมีลบอยู่ข้างหน้าแบบนี้เขาเรียกจำนวนเต็มลบนะครับ mr กดเพื่อหาผลลัพธ์นะครับ mc คือเคลียร์ทั้งหมดนะครับเคลียร์ทั้ง m บวก m ลบ mr นะเคลียร์ทั้งหมดเลย นะครับ มาลองกดดูนะครับมากดพร้อมกันนะครับ ลองดูตัวอย่างที่1วิธีการกดยังไงก็เหมือนเดิมนะครับเวลากดให้เรากดในวงเล็บก่อนใช่ไหม กดในวงเล็บเอามากดดูนะครับดูพร้อมกันก็ 273,696 ลบกับ 159,836 กดเท่ากับพอกดเท่ากับเสร็จแล้วสังเกตหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายอะไร หน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบให้เรากด m ลบโอเคไหมเพราะมันเป็นลบไง ได้ไหมครับ พอกด m ลบเสร็จพิมพ์ตัวต่อไปเลยครับตัวต่อไปเรียกอะไรเนี่ย 300,000ก็กดไปเลยครับ ไม่ต้องใส่เครื่องหมายอะไรแล้วนะกด m ลบแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ 386,359 ข้างหน้ามีเครื่องหมายไหมเนี่ยข้างหน้ามีเครื่องหมายไหมครับไม่มีไม่มีคือจำนวนเต็มบวกครับจริงๆมีเครื่องหมายบวกอยู่นะ แต่โจทย์ไม่ใส่ต้องรู้เองนะแบบนี้ไม่มีเครื่องหมายก็คือ เต็มบวกเต็มบวกให้กด m อะไร m บวกใช่ไหมครับพอกด m บวกเสร็จแล้ว มีเลขอะไรต้องกดอีกไหมครับไม่มีถ้าไม่มีก็กด mr กด mr ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 272,499 ได้ไหม ได้ไหมครับ ได้นะเห็นไหมเป็นไงกันเนี่ยโจทย์เดียวกันนะครับเนี่ยโจทย์เดียวกันผลลัพธ์เป็นไงกัน เท่ากัน เท่ากันเลยเป๊ะๆใช่ไหมลูกโดยที่เราไม่ต้องนะครับไม่ต้องไปหากระดาษทดเลยนะครับจิ้มผ่านเครื่องคิดเลขอย่างเดียว นะครับ อ้าวข้อหนึ่งอาจจะยังงงไปดูข้อที่2ครับเหมือนเดิมข้อที่2ทำในไหนก่อน ทำในวงเล็บก่อนเนี่ยทำในวงเล็บก่อนนะครับเอาจิ้มในวงเล็บ เวลากด MC ก่อนนะ กด MC นะครับ MC แล้วก็กด C MC คือ clear memory C คือ clear ให้กลายเป็น0นะ ได้0แล้วนะครับ เอากดในวงเล็บก่อนครับ ก็ 8,384 กดหาร 131 นะครับ เรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้วกดเท่ากับครับ พอกดเท่ากับเสร็จแล้วไปสังเกตด้านนอกลูก นอกวงเล็บครับ สังเกตนอกวงเล็บ นอกวงเล็บเป็นเครื่องหมายอะไรอยู่ข้างหน้า เครื่องหมายบวกกด M อะไร M บวก ได้ไหมครับ ตอนนี้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ วงเล็บหลังเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้ามากดด้านหน้าต่อเลยนะครับ กด M บวกแล้วกดด้านหน้าต่อได้เลยนะ อย่ากดซ้ำย้ำๆนะครับ ไม่เอานะ M บวกกดทีเดียวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จิ้มต่อครับ 947,352 ข้างหน้ามีเครื่องหมายอะไรไหม ไม่มีต้องรู้เองว่ามันคือเครื่องหมายบวกก็กด M อะไร M บวก มีเลขต้องกดอีกไหมครับ ไม่มีแล้ว ถ้าไม่มีแล้วกด M อะไร MR ดังนั้นจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 947,416 นะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ ถ้านักเรียนไม่เชื่อลองกดตามวิธีเก่าก็ได้ วิธีเก่าทำยังไงก็กดในวงเล็บได้เท่าไหร่เขียนเอาไว้ใช่ไหม แล้วก็มาบวกกับตัวหน้านะครับ ผลลัพธ์เท่ากันนะครับ ผลลัพธ์เท่ากับของครูแน่นอนนะครับอ้าวลองดูตัวอย่างที่3นะครับ ตัวอย่างที่3ก็เคลียร์เครื่องคิดเลขก่อนนะ กด M C แล้วก็กด C ได้ไหมครับ ให้กลายเป็น0ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเอามาครับ กดในวงเล็บก่อนใช่ไหมเอาในวงเล็บมาจิ้มพร้อมกันครับ 872 คูณกับ 142 แล้วกดเท่ากับ สังเกตหน้าวงเล็บมีเครื่องหมายอะไรอยู่ เครื่องหมายลบ เราต้องกด M อะไร M ลบได้ไหมถ้าได้ครับ ไปดูต่อครับ จิ้มตัวหน้าต่อครับ ตัวหน้าคือเลขอะไร 1,139,467 ข้างหน้ามีเครื่องหมายไหม ไม่มี แสดงว่ามันคืออะไรเนี่ย ไม่มีก็คือบวกนะ รู้เองนะ กด M อะไร M บวก มีเลขให้กดอีกไหม ไม่มี ถ้าไม่มีเลขแล้วกดยังไงครับ กด MR จะได้ว่าผลลัพธ์เนี่ยนะครับ ออกมาละ 915,643 โอเคนะ ถ้าไม่เชื่อก็วิธีเดิมนะครับ คิดในวงเล็บได้เท่าไหร่ ทดเอาไว้ แล้วไปลบกันกับข้างหน้านะครับ ปัญหาถ้ามี2วงเล็บ นี่เหมือนข้อที่3ครับ ถ้าหนูไม่ใช้วิธีครูก็ใช้วิธีเก่าได้ใช่ไหม เวลาอาจจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ครับ ถ้ามันดันมี2วงเล็บแบบนี้ครับ หนูใช้วิธีคิดแบบเดิมก็ได้อะหนูจิ้มข้างหน้าได้เท่าไหร่ เขียนเอาไว้ จิ้มด้านหลังได้เท่าไหร่เขียนเอาไว้แล้วก็มาบวกกันอีกทีนึงอีก เสียเวลานะครับแต่ถ้าหนูใช้วิธี m บวก m ลบ mr เป็น มาดูครับว่ามันจะเร็วแค่ไหนเอามากดพร้อมกันนะครับ กด MC ก่อนใช่ไหมเคลียร์กด C ให้เป็น0นะครับเอา มาทำกันครับวงเล็บไหนก่อนก็ได้วงเล็บหน้าก่อนดีกว่าเนาะก็มากดครับอย่างรวดเร็วแล้วนะ3 9 8 4ใช่ไหม3,984 หาร249กดเท่ากับ ข้างหน้าวงเล็บมีเครื่องหมายไหมไม่มีก็คือ m บวกนะไม่มีคือ m บวกนะครับ แล้วมากดตัวหลังต่อเลยนะครับตัวหลังคือตัวนี้ มากดตัวหลังต่อนะครับ ตัวหลังคือ 689,476 ลบกับ 342,895 เท่ากับ ข้างหน้ามีเครื่องหมายอะไรไหมมีเครื่องหมายบวกอันนี้ก็ชัดเจนว่า m อะไร m บวกสุดท้ายมีเลขให้กดอีกไหมครับ ไม่มีแล้วกด mr เนี่ยเสร็จแล้วครับผลลัพธ์ออกมาแล้วลูก 346,597 ได้ไหม อ้าวไปข้อ2ครับ MC ก่อนแล้ว C นะครับ ก็เหมือนเดิมเอาวงเล็บหน้าก่อนนะครับวงเล็บหน้าก่อนลูก เอากดพร้อมกัน984คูณกับ429เท่ากับ เช็คหน้าวงเล็บมีเครื่องหมายไหมไม่มีก็คือบวกนะกด m m บวก ต่อไปทำวงเล็บหลัง วงเล็บหลังกดเลยครับ 68,943 หาร 67 เท่ากับ หน้าวงเล็บมีอะไรไหม มีลบก็กด m อะไร m ลบมีเลขให้กดอีกไหมครับไม่มีกด mr ครับเสร็จเรียบร้อยผลลัพธ์ครับ 421,107 ได้ไหม ข้อสุดท้ายเลขยาวเหยียดเลยใช่ไหมเลขยาวเหยียดเลยเดี๋ยวกดแบบนี้แหละแป๊บเดียวออกนะครับ กด MC ก่อนนะ แล้วก็เคลียร์กดตัว C นะครับ เอามาครับเหมือนเดิมทำวงเล็บหน้าก่อนครับกดพร้อมกันมา 9,845,000 แล้วก็96นะ บวก 2,687,347 เท่ากับ แล้วเช็คหน้าวงเล็บมีเครื่องหมายไหมไม่มีต้องรู้เองว่าเป็นบวกนะกด m บวกนะครับ แล้วมาพิมพ์วงเล็บหลัง วงเล็บหลังก็เท่าไรล่ะ 8,056 ลบกับ 5,167,935 เท่ากับ หน้าวงเล็บมีเครื่องหมายไหมมีเครื่องหมายลบกด M อะไร M ลบมีเลขให้กดอีกไหมไม่มีกด MR แสดงว่าข้อนี้ครับ ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 8,452,322 ได้นะครับดังนั้นการบ้าน ไปลองกดนะครับไปลองกดโดยใช้ m บวก m ลบดูนะครับ ในหน้าที่28เนาะลองดูนะครับฝากเอาไว้หน้าเดียวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ